เอาละครับก็สวัสดีวัยรุ่น HH ทุกคนเลยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่เกม Hotel Hideaway ครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้เนี่ยก็มีเฟอร์นิเจอร์ประจำเดือนมาเลยนะครับเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็ห้องก็มีชื่อว่าห้องสังสรรค์สีฉูดฉาดนะครับทุกคนครับห้องก็จะมีประมาณนี้นะครับ เป็นห้องเหมือนแบบว่าเป็นห้องนั่งเล่นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่ารวมทุกๆอย่างเลยนะครับ ก็จะมีรถตรงนี้ด้วยนะครับ เป็นรถโฟล์กหรือรถบัสเล็กอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะนะครับ ก็จะมีโถงตรงนี้ด้วยนะครับ ตกแต่งไปด้วยแบบว่าต้นไม้แบบธรรมชาติอะไรอย่างนี้นะฮะ แล้วก็จะมีแบบว่าเป็นตู้ปลาตรงนี้ด้วยนะครับ แบบสวยมากๆนะครับ มันจะแบบว่าโทนสีแบบส้มๆแบบสว่างอบอุ่นอบอุ่นหน่อยนะครับแต่ผมชอบแบบว่าวอลเปเปอร์ตรงนี้มาก เหมือนจะเป็นแบบรูปแบบว่าเป็นแผ่นแบบ square อะไรสักอย่างหนึ่งแบบแก๊กแก๊กอะไรเงี้ย รถคันนี้มันจะเป็นรถโฟล์กนะฮะ มั้งนะฮะ เดี๋ยวเราไปเปิดเฟอร์นิเจอร์กัน โอเคแล้วเรามาเปิดกันเลยดีกว่านะครับ ตอนนี้เนี่ยผมมีกล่องไม้เนี่ย91 ลังนะฮะ แล้วก็มีกล่องม่วง 19 ลัง กล่องทอง 3 ลัง กล่องทองก็ 3 ลังนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เนี่ยผมก็ 5 ดาวยังไม่ปิดไปเลยนะครับ ห้องสังสรรค์นะครับ แบบลักด้วยนะครับ 2 อันนี้นะครับ แล้วก็ 4 ดาวก็จะมีแคมป์ฟังกี้นะครับ แล้วก็จะมีแคมป์ฟังกี้แบบลักนะครับ ฟอร์เต้นลัมนะครับ 3 ดาวก็จะมีตู้ปลาทรงกลม ตู้ปลาทรงกลมแบบลักนะครับบอดี้โกสนะฮะ แล้วก็จะมีลูกบอลดิสโก้นะครับ อันนี้ผมได้ไปแล้วนะครับ เกณฑ์ทดสอบสมดุลนะ อันนี้เท่มากนะครับ โคตรเท่เลยผมบอกเลยนะฮะโอเค ต่อไป 2 ดาวนะครับ เก้าอี้เท้าแขนฟังกี้นะฮะ แล้วก็จะมีเก้าอี้เท้าแขนฟังกี้แบบลักนะครับ ที่กั้นฟังกี้นะครับ อันนี้ได้ไปแล้ว 2 อันนี้นะครับ แล้วก็ 1 ดาวจะมีจานวุ้นนะครับ จานวุ้นแบบลักนะครับ แล้วก็จะมีป้ายสันตินะครับ ทุกคนครับ เอ้ย ผมคิดว่ามันเป็นรถโฟล์กเว้ยตอนแรก จบแล้ว มันเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพนะครับ ทุกคนครับ โอเค ตอนนี้กิจกรรมก็เฟอร์นิเจอร์ก็เหลืออีก 24 วันนะครับ กับอีก 21 ชั่วโมงแบบว่าโคตรนานนะครับ มีเวลาเก็บเหลือๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่า ไป ฟึบ ขอมา เฮ้ย ป้ายสันติเรามาแล้วนะทุกคนครับ จานวุ้นมาแล้ว แล้วตอนนี้เนี่ยยังมีกิจกรรมของแก๊งด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมของแก๊งเนี่ยต้องเปิดเฟอร์นิเจอร์นะครับทุกคนครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะเปิดให้หมดเลยนะครับทุกคนครับ ไป ตะเกียงลาวา ป้ายสันติ จานวุ้นว่ะ ของซ้ำว่ะ ขอแสงมาหน่อยเร็ว คือเปิด 1 ดาวก็มีโอกาสได้ 2 ดาว 3 ดาว 4 ดาวนะฮะ 5 ดาวก็ได้นะครับทุกคนครับ มาหน่อย แสงมาหน่อยเร็ว เกมสมดุลมาว่ะ ตะเกียงลาวา ทูบติดไฟ ที่กั้นมาแล้วฮะทุกคนครับ ขอแสงมาหน่อยเร็ว โอ้โห ขอแสงมาหน่อย แสงมา ไปสันติ โอ้โห ขอแบบปิดสักอันหน่อยก็ดีเฮ้ย 5 ดาวปิดหน่อยก็ดีเฮ้ย จานวุ้นว่ะ ทูบติดไฟ เก้าอี้ ทูบไฟ ลาวา ป้ายสันติ โต๊ะคาราโอเกะ ทุกคนเงียบเกิน อย่างเงียบดิ ถือว่าขอ ป้ายสันติมาครับทุกคน แผ่นเสียง โอ้โห เฮ้ย5ดาวมา โอเค เราก็ถือว่า ได้อยู่นะครับเปิด1ดาวได้4ดาวนะครับแต่ขอแบบเปิด1ดาวแบบได้5ดาวอย่างนี้ได้ปะ โอ้โหจานวุ้นกินจนอิ่มเอ้ยมาว่าแบบรักมาแล้วทุกคน เฮ้ย ออกเฉย มา เอาอีกขอแสงอีก มาหน่อย มาหน่อยมาหน่อย1ดาวรัก2ดาวรักนะฮะโอเคมา ยาวๆไปฮะ มา จานวุ้น ธูปติดไฟนะฮะเอ้ยลูกบอลดิสโก้มาแล้วฮะทุกคนครับ3ดาวนะ แล้วเหลือ3ดาว2อันมีรักแบบอันหนึ่งด้วยนะฮะ มา 3ดาวก็ได้แต่ขอแบบที่3ดาวที่ยังไม่ได้นะ มา ธูปติดไฟนะฮะตอนนี้เหม็นกินธูปมากครับตอนนี้ มา เก้าอี้นั่งจนปวดแล้วตอนเนี้ยป้ายสันติตอนนี้เนี่ยจะเป็นเพื่อนกันแล้วฮะ มาจานวุ้น แผ่นเสียง โอ้โหแผ่นเสียงซ้ำอีกแล้ว ธูปอีกแล้ว โอ้โห3ดาวแบบออกรัวๆเลยครับทุกคนครับ โอ้โห4ดาวซ้ำนะทุกคนครับ มา ปึ๊บ ตอนนี้ก็ ลังไม้เราก็หมดไปแล้วนะครับโอเคต่อไปเหลือลังม่วงนะครับทุกคนครับ มาดูกันว่าลังม่วงเราจะได้5ดาวมาหรือเปล่านะหรือว่าเราจะเกลือนะฮะมา โอ้โหแสงมา แสงมา โอ้โห แสงมา โอ้โหเฮ้ยมาว่ะมาว่ะตอนนี้3ดาวเราได้ครบแล้วเหลือลัก2ดาวเหลือลัก1ดาวเหลือลักนะครับ โอ้โห มันลุ้นจังวะ มา เฮ้ยจะไม่ออก5ดาวเลยเหรอ เฮ้ย เฮ้ย เกิน5ดาว เฮ้ยแสงมาหน่อยดิ ขอแสงหน่อยมะหิวแสงไม่ไหวละ เฮ้ยทุกคนครับแสงไม่ออกเลยฮะ เฮ้ย ผมว่ามันชักจะเกินไปละ โอ้โหทุกคนครับ ซ้ำอีกแล้วอะ ซ้ำ ทุกคนครับซ้ำอีกแล้วครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า คะแนนไปอยู่ที่เท่าไหร่ละ900ตอนนี้คะแนนผมก็197นะครับทุกคนครับถือว่าน้อยมากๆเลยนะฮะ แสงมานะครับแต่ไม่รู้ว่าจะได้5ดาวหรือเปล่ามา โอ้โหทุกคนครับซ้ำอีกแล้วนะฮะ โอเคอีกรอบหนึ่ง5ดาวมา โอ้โหทุกคน5ดาวไม่ออกเลยฮะสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้โหทุกคนครับ โคตรเกลือ อะไรขนาดนั้นน่ะ เฮ้ย คือ โซฟาตรงนี้จะไม่ออกเลยใช่ไหม เป็นไงกันบ้างครับเฟอร์นิเจอร์ก็มีประมาณนี้นะครับทุกคนครับไม่รู้ว่าผมจะเกลือหรือเปล่านะฮะก็ยังไงก็ช่วยคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับเอาละครับถ้าน้องๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับ